สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม กันนะครับ ขอไปเรียกน้องมาแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งเอง น้องผมไปนอนเรียกก่อน
ทำไมต้อง
น้องไปเล่นกับพี่หน่อย แล้วทุกคนน้องไปนั่งเล่น
ดีไม่เป็นไร
น้องจะแบบอัดเกมแต่อัดไม่ได้
ไอ้เหี้ยจะได้เรื่องนี้
โอ้พี่ทำยังไงอัดเกมได้อะ แล้วทำไมไม่รู้อ่ะก็ไม่รู้อ่ะมีปัญหาป่ะโอ๊ย เจ็บ เจ็บก็ดีแล้วสิหมายถึงพี่เจ็บในเกม โอเค แล้วทุกคนเราก็ต่อกัน part แรกกันต่อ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  เดี๋ยวมึงเหวออ่ะ โอเค ทางลัดทุกคนทางลัดทางลัดเลย ก็วันนี้เราก็จะแบบ มากระโดดหน้าผากันนะเชิญกระโดดหน้าผาว่าใคร
กูรำคาญกูก็ขึ้นบ้าน
ไป เจ็บ วันนี้เราจะต่อจาก part ที่แล้วนะทุกคน นี่ตรงนี้เลย เฮ้ย ใครบังอาจระวัง pickaxe ไม้ไม่แต่ pickaxe ไม้อะ ไม่แต่ pickaxe ไม้ เดี๋ยวเอา pickaxe บล็อกคอร์สเลย ขุดลูกแล้ว
ในนี้มันกดนะ
ช้าจังวะ เฮ้ยช้าช้าทุกคนมันช้ามาก โอ๊ย
ผลไม้มาไม่มา
ฮึบ ฮึบ เหลือแค่2บล็อกเหลือแค่สามบล็อกเอง เดี๋ยวเราจะไป ตัดไม้กันเลยนะ วันนี้ผมจะฟาร์มดิน
ทุกคนเล็กไม่มีสักถุง
ตรงนี้
กะไปส่งรถสัก20นะ แต่เริ่มจะส่งรถก่อน ที่ไหน
เดี๋ยวผมจะแนะนำแอป นี่เลยถ้าเกิดคุณโทรศัพท์ค้างหรือเล่นกระตุกในออนไลน์ผม ขอแนะนำแอปนี้ แอป iKey แอปล้างข้อมูลโทรศัพท์แล้วก็ความเร็วของโทรศัพท์ เราให้เราไป
มาถามไม่สิ
อันนี้
เนี่ย
กดไปที่ตรงชาร์จแบต ต่อไป
บอกมีเท่าไหร่ 20 35มาก่อน
กดตรงนี้ จะเสร็จแล้วเราก็รอมัน
ค้ามาถามทุกวันอย่างนี้
เราจะ
หมดตาแล้ว
กูเก็บต่อ
เอกมันโทร
อันละ
เที่ยวที่สองแล้วน่ะ 100อ่ะ
โอ้ยโฆษณาขึ้นเกลียดจัง แล้ว เวลาเราทำเสร็จแล้ว แล้วเราก็กดตรงที่ความเร็วแรงของโทรศัพท์
ยศเนี่ยทางไปไกลด้วย
ต่อไป
ลูกค้าแล้วจบเลยคนอื่นเสียบเลยอย่างนั้น
เราก็ นี่เราก็กดตรงนี้ เราก็จะเล่นให้เรา แล้วโทรศัพท์ก็จะได้เลื่อนเร็วเฟรมมาไม่ตก แล้วก็กดกดต่อไป
เอาส่งไปหนิงที่ตอนไปลงตอนตรงนู้นตรงนี้แล้วก็
แล้วก็คนตัว ฮะ เอาตัวนี้
มาเขียน
ก็ลองมันให้เย็น
ไปนา
ลง
ของผู้หญิง
เสร็จแล้ว โอ้ โฆษณาอะไรอ่ะ แล้วเรากดออกเหมือนเดิม แล้วก็สแกนตรงนี้เลย
บอกไปเช้าของก็ผิดเลยไง
รอแป๊บนึงรอตอนที่แบบเสร็จแล้วกันนะ เอาละเวลาเราเสร็จแล้วหูไม่มีอะไร
3-4 วันเตาก็ยังดี
จัดตั้นอย่างเดียว
เตาเราก็ได้แล้ว3-4 พัน
ต้องลงที่อะไรเนี่ย ไม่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  ไม่ฉันเกลียดเกิด แล้วถ้าสวนเสร็จแล้วก็ไปเจอกับเกมไม่ครับมันเช่นเคยได้เลย เอาล่ะครับทุกคนเมื่อกี้ก็เป็นการโฆษณา แอปต่างๆนะครับ ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่าด้านล่างนี้มีอะไร อยากรู้ใช่ไหมที่ผมลงไปคลิปแรกคลิปนั้นน่ะ นี่ตามมาดูนะ
ข้าวกินปลานะอย่าข้าวกินข้าวนะเย็นเย็นมา
หนู ผมไปหาของมาไงก็เลยได้บล็อกค้อนบ้านมา เพราะผู้สร้างเขาใจดีไงให้ผมใช้บล็อกค้อน
มีเปิดก็กินไม่ออกเหมือนกัน
เธอช่วยไม่รู้ที่สุดที่เธอเดินใหญ่โน ร้องเพลงเลยไม่รู้ ก็เสร็จไปแล้วนะครับก็แก้ม
ไปละ
ไม่ครับ จบแค่